ต้องกินกุหลาบ
โอ้สวัสดีครับผม
เข็นเข็นเข็น
งานเข้าแล้ว
ดันดันช่วยกันดันนะ กดเลยกดเลยเดี๋ยวดันไปดันดันดัน
ควัน ควันท่วมเลย
เลยทำคนไม่เอาเลย
โอ้หอนตัวละ
ห่อนดอก
ควันท่วมเลยครับ
เอ้ย
โอ้ จากแรกนี่จากแรกนี่ครับนี่ <laughs> ตามไปดูครับตามไปดูเกาะติดสถานการณ์ครับผม
ไปเลยไปเลย
รถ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 
เออเพิ่งกินข้าวมาอิ่มแล้ว
ยังไม่ทันได้กินอยู่ โอ้ มัน เออฟื้นแล้วครับ ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ควันขโมงเลย
นี่รถปูนเข้าไปพอดีตามรถปูนเลย
ผมไปด้วย เดี๋ยวเอารถผมไปจอดไว้ตรงนี้ เอาเป็นยังอีกล่ะครับนั่น เลย
ช่วยเกี่ยวกับรถอยู่
แกจะไปนู่นแหละ
เอาแกกลับก่อนได้นี่
แกจะไปไหน
แกไปธุระแกต่อ
อ๋อมีงานไอ้ตรงนี้คมหรือเปล่า
อืม
โอ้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  เบอร์น้อยเบอร์น้อย
อ๋อ ผมอาจจะเลี้ยวเข้าไปได้ไหม
ไปแล้วครับช่างเหี่ยว
ลงไปทางนี้ได้ไหม
ลงไปได้
ลงไปทางนี้ได้ไหม
เออ ไอ้ยิงท่อน้ำแตกด้วยอยู่ตรงนั้น เออเออเออ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้ยท่านผู้ชมเยอะแยะเลย โอ้ยเท่าแก เบิกตังค์หน่อย